เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอกเหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมองตาก็เห็นข้างในเธอรู้ใจฉันกว่าใครเหมือนได้กล่องกล่องความวันเกินมีความสุขแม้ไม่ได้เปิดเมือบางที่แสนอบอุ่นเหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดโมด ลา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 ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอลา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 มันถูกสะกดด้วยเวทมนตจากเธออ้อมแขนของเธอที้ทำให้คนคนนี้มันเป็นคนใหม่ โ oh, อ,อ้ฉันเป็นองเธอฉันเป็นองเธอและจะไม่เป็นของใครรอยยิ้มของเธอที่ทำให้คนคนนี้กือบลืมหายใจโอ้ oh, แค่เธอสัญญาแค่เธอสัญญากับฉันว่าจะลาก,กันเรื่อยไป